สามท่าล้างหน้าเหรอครับ
ขอสามท่า สามท่าสาม act สามท่าสาม act ได้ไหมทำท่าแบบล้างหน้า
ได้ครับ ได้ครับ
act แรกโดยที่พี่นุ๊กครับจะบอกว่าฮิวสิวฮิวใจทุกคนบอกว่าใช้เซราวีแชะ แล้วก็หนูก็ทำท่า ลองดูนะฮิวสิวฮิวใจ แชะแล้วหนูค่อยทำยังไม่เริ่มฮิวสิวฮิวใจใช้เซราวีแชะท่าไหนก็ได้ เห็นไหมครับด้านข้างพี่นุ๊กจะหลบไปอยู่หลังลำโพง พร้อมขอท่า act แรกครับ ท่าล้างหน้าแบบโดนใจเลยฮิวใจแฟนๆครับพร้อมนะครับฮิวสิวฮิวใจใช้ แชะค้างไว้ act แรกน่ารักไหมครับ ผ่านไหมผ่านไหมผ่าน act แรกผ่านไปแล้ว ได้คิดมาหรือเปล่าคิดมาใช่ไหมไม่เลยคิดสดเลย คิดสดๆน่ารักดีต่อไปครับ act ที่สองครับท่าที่สองครับ ฮิวสิวฮิวใจ ใช้เซราวีแชะ เฮ้ยน่ารักค้างๆไว้หน่อยค้างๆไว้หน่อย หันไปด้านข้างหน่อย หันไปด้านนี้หน่อย <laughs> น่ารักครับชอบ ต่อไปครับ act ที่สามอย่างนี้ผ่านไหม act สองนี้ผ่านไหม มีใครจะไกด์อะไรแบบว่าหวานๆไหมมีไหมให้น้องคิดเองเลยนะ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฮิวสิวฮิวใจใช้เซราวีแชะนะพร้อมนะ act ที่สามครับ ฮิวสิวฮิวใจ ใช้เซราวีแชะ อ๋อ หล่อจัง ยังหล่อ เรียบร้อยไหมโอเคส่งเสียงดังๆให้กับนุนิว ขออีกทีนึงให้ด้านข้างหน่อยท่าที่สามแบบหล่อๆ ทางนี้ด้วย ให้มันได้อย่างนี้